Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Top Channel อีกนะครับ วันนี้เรามาหาพี่โจกันนะครับ
ใช่ครับ มาถึงแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะโทรหาพี่โจ
มาถึงแล้วครับมันอยู่ที่บ้านนาถาวรนะครับเนี่ย
Okay.
บรรยากาศดีไหมเป้ไหนสัมภาษณ์ดิบรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดีครับ
เดี๋ยวเราจะให้เป้กระโดดลงน้ำนะครับ
ลมเย็นสบายเฮ้ย
เอ้าไม่กระโดดดิ
ว่า
แล้วตัวเองเตรียมกันอะไร
หายเขาเลย
ให้เขาทำไม
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Top Channel อีกแล้วครับ วันนี้เรามาหาพี่โจนะครับ
สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by jo channel พอพอทักทายกันวันนี้เก้าโมงเช้าสำหรับต้องตั้งใจครับต้องใช้สมาธิในการดูนะครับสำหรับเมนูเสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมกะหากับข้าวกับปลามากินน้ำกันนะครับ เด้อท่านผู้ชมบรรยากาศบ้านทวน
ดีครับ
ทักทายทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมเอ้ยคลิปนี้
ใช่
เป็นการ collab กันนะใช่ไหม
ใช่ครับ มาแบบชิวๆครับ
พอ collab ชิลมากเลยนะ
ชิวครับ
ผมนี่ชอบคลิปพี่เขามากครับ
เกี่ยวกับ
พี่เขาเข้าป่านะครับ
ล่าเสือ
เข้าป่าล่าเสือ
อันนั้นโจโจคนละ
เออ
อ๋อเหรอ
คนโอ้โหไม่ใช่ เดี๋ยวมานั่งกินสัมภาษณ์ก็ได้พี่ ผมก็อยากรู้ว่า
อ๋อแบบ
พี่มาถึงจุดนี้ได้ไงกัน
เอ่อจุดนี้ได้ไง ก็ ตอนแรก ตอนแรกเลยนะคือ
แต่ผมติดตามพี่ตั้งแต่อยู่ไต้หวันแล้ว
ตอนแรกพี่อะ
ใช่ไหม
นั่งเครื่องบินไป ตอนแรกอะใช่แล้วก็ไปทำงาน เสร็จแล้วก็ถ่ายคลิป แล้วก็บินกลับมา แล้วก็มาถึงบ้านน่ะนั่นแหละ ที่มาที่ไป
โอ้ยคนละที่มาที่ไป โอ้ย
มาถึงจุดนี้ได้ไง ก็คือนั่งมาแล้วก็ขับรถมานี่ไง
โอ้โห หมดแล้ว
ตั้งใจฟังมากเลยนะ
ตั้งใจฟังกู
ตอน ตอนแรกอะผมผมจะมาเขียนพี่อะตอนนี้โดน แล้วพี่เขียนผมแล้วเนี่ย
ก็ทำในช่องไว้เยอะ
เออ
ก็รู้อยู่ว่ามาสไตล์ไหนนะ ตามไม่ทันแล้วกัน
โอ้ย
ตอนแรก ตอนแรกเหมือนจะตามไม่ทัน ตอนหลังพี่จะตามเราไม่ทันทีนี้
เป
ตากดไปโอ้ยถ่าย ครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
อ๋อ ไหนนี่ครับ ตากล้องมาเต็ม นี่ครับพี่เป้อืมเป้มึงกินเหรอมึงจะกินไหมนี่
กินดิดูครับดูครับ
เออ เนี่ยเอ้ยมึงดูนี่ดู นี่จัดไป
ความบึกครับ
เขาเรียกว่าบ้านนา
อืม
โดยพี่โจเข้ามาเลย
โอมามิ
เกียรติทีมงานบุกมาข้าวผัด
ข้าวผัดอเมริกัน
อเมริกัน
อเมริกันนอก
อันนี้ก็
ใช่ไหม
อเมริกันในแต่อันนี้แบบประมาณแสนห้าเลยนะครับ
ราคาเหรอ
ครับ
คิดนานจังเลยวะ
โอ้ยยังก็จะมีมุก
เออ
เชดเดอร์
แต่มันลองซิมเข้าไปเบิ้งครับ อันนี้ข้าวมาจากประเทศอะไรเนี่ยทำไมเม็ดเรียงสวยขนาดนี้
ประเทศบรูไนครับ
บรูไนคนไปทำงานเยอะในประเทศเรา
ใช่ครับ
อืม
นี่ผมสั่งมาเลยนะครับเนี่ย
จากบรูไนเลยบอก
ใช่ให้พี่โจกินคนเดียวเลยครับ
อ๋อเจ้าเป็นเจ้าของที่นี่เหรอ
ใช่ครับ
เจ้าเซ้งเมื่อไหร่ เร็วๆนี้ผมยังเห็นเจ้าของคนเลยเจ้าเซ้งเขาเหรอ มาวันเดียวเซ้งเขาเลยวะ
เซ็งเลย
กินเข้าไปเบิ้งอืมอร่อยข้าวแข็งมากเลย
อืม
อร่อยอร่อย
อ๋อมัน
เอออร่อยอร่อยหยอกหยอกหยอกผักบุญอะไรมันแข็งเนาะ
อะไรอะไร
ปลาปลาครับ
นี่พี่โจ
เชิญมาเรื่อยๆเลยปลาปลา
อะ
ยำ
ยำเหรอ
ครับ
อันนี้เรียกว่ายำอะไรเนี่ยยำเนี่ยเจ้าของ
เป็นยำยำทะเลรวม
อ๋อทะเล
รวม
อ๋อเอามาจากนี่เลยบ่
แต่ผมใช่ ผมใส่สมอใส่อะไรไป
สมอเรือเหรอ
ใช่
อ๋อนึกว่าเป็นเป็นเป็นตุ๊กตาสมอ
อ๋อ
กุ้งเด้งมากเลยนะทำไมไม่กินบ้างเนี่ย
เนี่ยให้พี่โจกินก่อน
อืมอร่อยอร่อย
อ๋อ
เพื่อเพื่อ
แต่บรรยากาศก็ดีนะ
ร้านเราเหรอ
อืม
จบเวลาเออจบเวลาแล้ว
ต่อเลยครับต่อเลย
พอพอ อันนี้คือปลาคอลุยสวนใช่ไหมอันนี้ปลาคอ
ใช่ครับ นี่ผมให้ให้เซียนเป้นี่กระโดดตรงนี้เลยนะ
ทำไมเส้นเป้นั่งนั่ง
ภาพ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
พาไปไปดูน้ำหน่อยที่พี่เป้เขากระโดด
เออ ไหนโดดยังไง ลองโดดให้ดูหน่อย
ทะเลนะครับเป็นทะเล
ทะเลนู่นทะเลไปนู่นตากล้องไม่ไปคนนี้ทะเลนะเออตากล้องไม่ไปทะเล
ไปไป โอ้ยเปลี่ยนไม่เป็นเลยตะกล้องโอ้ย
ไปเลย ทะเลเดี๋ยวพี่จะกิน อร่อยอืมเดี๋ยวก็ดราม่าพี่กินคนเดียว
มาอร่อยอยู่
น่าลองชิมนี่ไม่น่าเชื่อนะแบบน้ำปลาหวานแบบสุดยอดเลยแบบโคตรหวานอะลองไม่เชื่อจริงๆ
เออ
หวานมากลองลอง
อือหือ
ใช่ไหมทำไมเขาเรียกว่าน้ำปลาหวานวะตายไม่ได้ด้วยแต่หรอกเกมนี้เรากินมาแล้ว
คืนคืนคืน
เออ ใช่
อืม
แซ่บบอแซ่บบอเดี๋ยวมาปัดปลาคอลุยสวนดีกว่า ตัวใหญ่นะ
อื้อหือ
ตัวนี้ราคากี่แสนวะ
อืม
กินเถอะ ขายก็ได้นะ
โคตรอร่อย
อร่อยมากเลยน้ำปลาหวาน แกงเล่นแกงเล่นเดี๋ยวมาอย่ามาด่าว่าพี่นะ FC เขาน่ะ พี่หยอกพี่หยอกมาหาถึงดีต้องหยอกอยู่แล้ว
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวถึงที่เราเดี๋ยวถึงที่เรา
อืมอร่อยว่ะ
อร่อยมาก
ต้องปลาหวานเนาะลองสั่งเพิ่มก่อน สั่งเพิ่ม สั่งปลาหวานสั่งปลาหวานต้ม
อืม แต่เวลาพี่โจกินน่ะจะมีแบบ โอโอะคำโอนะ
อ่าคำโอได้ได้
อืม
นะคำโอเลย
แต่เต็มเต็มๆคำโอโอะ
ชิมทุกอย่างเลยนะ
แต่ผมยังไม่เห็นช่องไหนเขาทำไอ้นี่เลยนะ แต่มีช่องพี่โจทำ
ใช่
ซาซิมิปลานิล
โอ้ลองไหมล่ะ กินกันไหม
ลองไหมครับ
พี่ไม่ทำนานแล้ว แต่ว่าต้องไปหาปลานิลสดๆ มีอยู่ในหมู่บ้านเหรอ
แต่พี่โจเขาทำไง แต่เขาช่องอื่นยังไม่เห็นเลยนะแต่พี่โจนี่จะเป็นคนทำช่วงแรกๆเลย
อืม
ยังไง
ร้อน
ก็ทุกที่นะครับ ก็จะมีแบบเซียนเป้นะครับ เป็นตัวแบบฮานะครับ แต่วันนี้แบบ
สายเกียนครับ
เก่งไม่รู้เป็นไร
โดนโดนหมดครับวันนี้
เจอ
โอ้
เจอไอ้โจเกียร์
โดนโจชาแนลเก็บหมดครับ เก็บเรียบครับวันนี้
จบเลยนะ เก็บเรียบเลยหายหมดแล้ว แล้วมันก็มาคอมเมนต์ด่าพี่ทีนี้ขออนุญาตเลยนะ
อืม
ครับครับ
อันนี้เลยนี่เลยลูกชิ้นนี้เด้งมาก
ครับ ไม่ให้ต่อมุกไม่ให้ต่อมุก
ไม่ต่อไม่ได้เลยจบเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เด้งดีกว่าผมกินทำไมต้มยำก็ใส่ลูกชิ้น
ทำไมครับ
เพราะว่าลูกชิ้นเนี่ย มันจะทำให้แบบดูสีสันน่ากินแล้วก็ ประหยัดต้นทุนก็หมดเลย
Okay.
อันนี้สาระ
แล้วเร็ว ไปไม่เป็นเหมือนกัน
โอ้โหอ่าวันนี้สดๆนะไม่ได้เตรียมเลยนะ
อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยร้านเจ้านี่ยังไงผมจะมาเยี่ยมเยียนอีกนะครับนะ
ครับ ได้เนี่ยผมเปิดมาแบบ ได้หลายวันแล้ว
อืม
เวลาพูดก็เพลนไปทางนู้นโอ้ชีวิต
อ่า
ชีวิต ชีวิตเอาไว้ไม่จบ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวว่าเก่งเลยเลย
อย่าไปฟิกมาก
อืม
อ๋อเป็นไรชิวๆ
อืมเราก็คัดคนใหม่ได้ อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
โอ้เดี๋ยวเราคัดคนใหม่ได้
ไม่ไม่คัดเราแหละออก
โอ้โห
ใช่
เอากลัวเขาคัดออก
คัดเจ้าของเจ้าของ
ถ้าอยากเห็นเซียนเป้
ลงจับปลาเหรอเขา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 พี่บอกเขาแล้ว เขาบอกว่าโอเคได้
Okay.
เออ
ได้
เซียนเป้ อยากเห็นนะ
เขาโอเคแต่ผมไม่โอเค
เออเอาได้แล้วได้แล้วได้หนึ่งมุกแล้วเฉียบ
เออ ยังได้อยู่ต่อนะ
อืมไม่งั้นโดนแค่หรอ
คำเดียวเลยนะคำเดียว ไม่โดนอะไรออกเลย
เอาคำเดียวนี่เป็นเอ่อลึกซึ้งไง
แต่คนดูตามก็อยากกินตาม
ดูดิแพนกล้องไปดูดิ คนมันยืนดูเราเพียบเลยอ่ะ ดูเลย
อืม
ทำไมเขาต้องมายืนดูเราขนาดนั้นเลย
โคตรเยอะเลยอะดูดิอือหือ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้
ยืนดูเราเพียบเลย
เขาชอบไง
อุ๊ยดูสิเขามานั่งดูเราเต็มเลยนะ
โอ้ยดูดิ
Okay.
โอ้
เราดูเขาหรือเขาดูเรา
แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย
ไม่น้อยนะครับ
นี่ก็เป็นทุ่งสวนานะครับทุกคน
เช้านะ
ลอง
ทุ่งเช้าหน้า
สาวนา
ทุ่งหญ้าสวรรค์นา
บรรยากาศดีครับ ใครอยากมาก็มาได้นะครับ
แต่ผมไม่มา
แต่
แต่ผมไม่มา
พี่คิดก็ได้เกียนเยอะแล้วเนาะ
อืมเอาโอเคเอา
เอากินเลยอ่ะ
ใครเป็นเจ้าของช่อง
อ่ะก็วันนี้นะครับ เราก็พาพี่โจมากินนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่โจด้วยนะครับเนี่ยผม FC พี่โจมานะ
แซ่บมากครับขอบคุณเหมือนกันครับผมขอบคุณ
ครับ วันนี้พี่โจเลี้ยงครับ
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยไปเดี๋ยวมีคลิปต่อไปครับกินเกียนอะไรเดี๋ยวลองติดตามชมนะฮะไป
ฝากติดตามช่อง
ไปเลยเหรอ
ไปเลย
ไปเลย
กล้องมาเลย
Check the mic and make sure it sound right, boy.